เน็ตโรงเรียนนี่หมุน โอเค ครับ สวัสดีครับอ่าเสียงหล่อนะครับ อ่า <laughs> มีครูมอง อ่า สวัสดีครับ ก็ เอ่อ คลิปนี้นะครับ เป็นของเพิ่มเติมสิงคโปร์ นะครับเอ่อเพิ่มเติมแปดเนาะ ก็สอน โดยครูจุนนะครับ โรงเรียนวัดพุทธบูชา หัวข้อเรื่องวันนี้ topic ของเราก็คือการทบทวน นะครับ จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับการแปรผันตรง นะครับ การแปรผันตรง ขั้นตอนที่หนึ่งเวลาการหาเป็นแปรผันตรงเนี่ย เราต้องหาค่า k หรือค่าคงตัวก่อน ถูกต้องไหมครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบไหน เขาบอกว่า ถ้า y แปรผันตรงกับ x นะครับ เวลาเขียนเป็นอ่าเขาเรียกว่า สัญลักษณ์ก็จะได้เป็น y นะครับ แปรผันตรง สัญลักษณ์ต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เหมือนคล้ายๆตัว infinity ครับ แต่ไม่ใช่นะ หัวแตก นะ infinity หัวแตกนี่เรียกว่าการแปรผัน นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เขียนเป็นอยู่ในรูปของสมการได้คือ y เท่ากับ k x นะครับ เพราะแปรผันตรงมันก็เลยอยู่ข้างบนเหมือนเดิม y เท่ากับ kx นะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาเราต้องหาค่า k โดยการแทนใครเข้าไปครับ แทน y เท่ากับแปดและ x เท่ากับสามเข้าไปในสมการนี้ นะครับ โอเคนะ แทน อ่ะครูจุนไม่ได้เขียนคำว่าแทนนะครูจุนแทนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้เป็นแปด นะครับ เท่ากับ k คูณอยู่กับสามโอ้ เลขไม่ลงตัว นะครับ ไม่ค่อยชอบเลย จากนั้นนะครับสามกำลังทำอะไรอยู่ครับกำลังคูณอยู่ ย้ายข้างสมการไปหารก็เลยได้ k เนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด ส่วนสาม นะครับ k เท่ากับแปดส่วนสาม นะครับ พอเราได้ k เท่ากับแปดส่วนสามแล้วนะครับ เราก็ต้องมาหา เหมือนเดิมก็คือใช้สมการเดิมนะครับ ก็คือ y เท่ากับ kx เหมือนเดิม แต่ตัวที่แทนเนี่ยเปลี่ยนไปครับ คือ y อ่ะ ต้องใช้เป็นอะไรแทน ยี่สิบสอง แทน <coughs> นะครับ ก็เลยได้ฝั่งนี้เป็น ยี่สิบสอง เท่ากับ k ซึ่ง k ตอนนี้เรารู้ค่าแล้ว k มีค่าเท่าเท่าไหร่ครับ แปดส่วน สามนะครับ ก็เลยได้เป็น แปดส่วน สาม นะครับ แล้วก็ตามด้วย x ครับ ซึ่งเรากำลังหาค่า x นั่นแหละ ถ้าถ้านักเรียนสังเกตครับสามกำลังทำอะไรอยู่ครับ หารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณเนาะ ก็เลยได้เป็น ยี่สิบสอง คูณสาม นะครับ จากนั้นแปดเนี่ยก็กำลัง คูณอยู่ก็ย้ายข้างสมการมาหารเลยแล้วกันทีเดียว นะครับ เท่ากับ x อยู่ ตรงนี้ครับ ถ้าตัดได้ก็ควรตัดนะครับ ใช้แม่อะไรตัดดีครับลูก มันไม่ค่อยลงตัวหรอก
แม่ แม่สอง
แม่สองแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็เหลือเป็นสิบเอ็ดเนาะ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็นสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับ ก็สามสิบสาม x ก็เท่ากับสามสิบสาม ส่วนอะไรครับ
ส่วนสี่
ส่วนสี่
เอ๊ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสรุปให้เขาว่า y เท่ากับยี่สิบสอง นะครับ เมื่ออะไรครับ เมื่อ x เท่ากับ สามสิบสามส่วนสี่ นะครับโอ้วันนี้เขียนพอด้วย ตั้งใจเขียน ข้อนี้ได้เป็นการบ้านหรือเปล่าคุณจุนจำไม่ได้เป็นหรือเปล่าลูก ขอบขอบคุณครับที่ช่วยกันตอบอย่างล้นหลามนะครับอ่า โอเคนะตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันในเทปบันทึกเอานะกันลูกเดี๋ยวตรงนี้ขอข้ามก่อน นะครับโอเค ข้อต่อไปโอ้โหตาย ข้อต่อไปเป็นข้อห้านะครับ เหมือนเหมือนเหมือนครูจุนมาเฉลยอ่ะเออก็ประมาณนั้นแหละครูจุนก็เหมือนมาเฉลยอ่ะ นะครับก็ต่อไปเหมือนเดิมครับสมการเขาบอกว่าถ้า y แปรผันตรง y แปรผันตรงกับ x นะครับก็เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เป็น y นะครับ infinity หัวแตก <coughs> กับ x เขียนได้เป็นสมการก็คือ y เท่ากับ kx เหมือนเดิมครับเพราะมันแปรผันตรง นะครับจากนั้นครูจุนต้องแทนครับ x กับ y x เท่ากับสิบสอง y เท่ากับเจ็ดลงไปในสมการนี้ เหมือนเดิม เขาจะได้เป็นเจ็ด เท่ากับ นะครับ k คูณกับสิบสองทำไมมีแต่เลขไม่ลงตัวเนี่ย นะครับสรุป k เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดส่วน สิบสองนะครับเจ็ดส่วนสิบสองไม่ค่อยชอบโจทย์แบบนี้เลยนะครับมันไม่ลงตัวนักเรียนคิดเหมือนกันไหม อืมเวลาจะทำอะไรทั้งทีต้องทำแบบลงตัวเนาะอ่ะก็แทนในสมการเดิมครับ ก็คือจะหา x ต่อนะครับหา x ต่อก็แทนในสมการเดิมก็คือ y เท่ากับ kx เหมือนเดิม แต่ทีนี้ y เราเปลี่ยนไปครับ y เราใช้เป็น สามสิบห้าครับก็ได้เป็นสามสิบห้า นะครับเท่ากับ k k ของเราก็คือเจ็ด ส่วนสิบสอง นะครับที่กำลังคูณอยู่กับ x นะครับ จากนั้นสิบสองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ลูกหารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณก็ได้เป็นสามสิบห้า คูณสิบสอง นะครับหาอะไรอยู่ครับ หาได้เจ็ด นะครับ แป๊บหนึ่งนะไปไหน งานอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ยังกลับไม่ได้รออยู่ตรงนี้ก่อน อ่ะ จากนั้นตรงนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดอะไรครับเจ็ดห้าสามสิบห้า
ห้า
ก็สรุปว่า x เท่ากับเท่าไหร่ลูก หกสิบอ่า x เท่ากับหกสิบอันนี้ลงตัวใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น อ่า y เท่ากับสามสิบห้า นะครับเมื่อ เมื่ออะไรครับ x เท่ากับหกสิบเสร็จแล้ว ข้อนี้เป็นการบ้านปะเนี่ยจำไม่ได้ นะครับ เป็นการบ้านบอกไม่รู้จำไม่ได้นะ อ่ะ ต่อต่อ นะครับ ต่อเหมือนเฉลยให้ดูนะเหมือน เพราะว่าไม่รู้ว่านักเรียนได้หรือเปล่าครูจุนสอนน้อยมากเลย มาดูถึงข้อนี้ดีกว่าครับ มันน่าจะยากมากสำหรับนักเรียนหรือเปล่า ข้อนี้เขาบอกว่า P นะครับ P P P แปรผันตรงกับ Q กำลังสอง ก็จะได้เป็น P สัญลักษณ์นะครับ infinity หัวแตกกับ Q กำลังสอง นะครับ เขียนเป็นสมการได้เป็น P เท่ากับ K Q กำลังสอง อย่างนี้ครับ อ่า มันจะเพิ่มเงื่อนไขมาครับลูก จากนั้นเราก็แทนค่าครับ P เท่ากับเท่าไหร่ แปดสิบ ก็ได้เป็น แปดสิบ เก็บให้หน่อย แปดสิบ เท่ากับนะครับ K แล้วก็ Q ครับ ซึ่ง Q ตอนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง ก็ได้เป็นสอง ทั้งหมดกำลังอะไรอยู่ครับ สอง อ่า เพราะในนี้มันมีกำลังสอง นักเรียนต้องจัดการก่อนครับ สองกำลังสองมีค่าเท่าเท่าไหร่ครับ สี่ ถูกต้องไหมครับ ก็เลยได้เป็น K กำลังคูณอยู่กับสี่ ฝั่งนี้เท่ากับแปดสิบ จากนั้นนะครับ สี่กำลังคูณอยู่ ย้ายข้างสมการไปหารแปดสิบครับ แปดสิบหารสี่ได้เท่าไหร่ลูก ยี่สิบ โอเคไหม ยี่สิบ ได้ K เท่ากับยี่สิบนะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมครับ ก็คือ P เท่ากับ K Q กำลังสองเหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยน P เป็นอะไรครับ สี่ร้อย แล้วแทนค่า K ไปนะครับ ก็ได้เป็น สี่ร้อย เท่ากับ K เท่ากับยี่สิบครับ แล้วตามด้วย Q กำลังสอง อ่า จากนั้นครับ ยี่สิบกำลังคูณอยู่ย้ายข้างสมการไปหารครับ ยี่สิบไปหาร สี่ร้อย ก็เลยได้เหลือแค่ ยี่สิบ ตามด้วย Q กำลังสอง แต่เขาอยากได้ Q เดียวลูก นะครับ เขาอยากได้ Q เดียว นะครับ แล้วก็ให้มันกลายเป็น square root เอา นะครับ ก็ได้เป็น square root ยี่สิบ นะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ เวลาเป็นกำลังสองอยู่ย้ายข้างสมการมาจะเป็น square root นะครับ อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะ แต่ครูจุนจะสอน นะครับ ในหัวข้อต่อไปให้นะครับ ก็ข้อนี้ก็จะได้เป็น นะครับ P เท่ากับ สี่ร้อย เมื่อ Q เท่ากับ root ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ โอเคไหมครับ มีใครงงตรงไหนไหมลูก ถามได้นะเผื่อครูจุนบวกเลขผิดอะไรตรงไหน ช่วยกันดู ช่วยกันดู ฮัลโหล ฮัลโหล ยังอยู่อยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
มีงงตรงไหนไหม
อยู่ค่ะ
ทำไมดูเหมือนงงๆกันหรือเปล่า งงเปล่าลูก งงตรงไหนไหม เฮ้ย มีงงเปล่า
ครูคะขอสักข้อได้ไหมคะอีกสักข้อหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวครูจุนดูให้ว่าในนี้มีอีกสักข้อหรือเปล่า เมื่อกี้ใครเป็นคนพูดเนี่ยลูก
อภิญญาค่ะ
จ้านะลูก อืม มัน มันงงๆใช่ไหมลูก ตรงกำลังสอง
ใช่ค่ะ
โอเค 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 เดี๋ยวจะพยายามหาโจทย์ให้ ถ้าโชคดีก็มีก็เดี๋ยวหาให้เนาะ อ่า ตรงนี้เป็นแปรผันตรงเหมือนเดิมครับ แต่ไม่มีเลขยกกำลังแล้วนะครับ อ๋อ มี มีข้อข้างล่างนี่ไง อ่า งั้นเดี๋ยวทำข้อเจ็ดก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็จะไปทำข้อแปดนะครับ โอเคไหม ดีไหม ดีไหม
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้ไม่มีการบ้านดีไหม ชอบเลยไม่มีการบ้านชอบเลย
ดีครับการบ้านเยอะมาก
ดีค่ะ
อ่า นะครับ มาเริ่มเลย ข้อที่เจ็ดก่อนนะครับ ข้อที่เจ็ดก็จะได้เป็น ข้อที่เจ็ดนักเรียนก็น่าจะทำกันได้แล้วมั้ง ก็ได้เป็น y นะครับ infinity หัวแตกกับ x นะครับ ก็จะได้เป็น y เท่ากับเท่าไหร่ลูก kx เนาะ kx จากนั้นก็แทน y เป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบ และ x เป็น สิบหก นะครับ ก็ได้เป็น สี่สิบ นะครับ เท่ากับ k คูณกับ สิบหก นะครับ ก็ได้เป็น k เท่ากับเท่าไหร่ลูก สี่สิบ ส่วน สิบหก ตัดได้ไหมอ่ะ ตัดให้หน่อยดิ ใครตัดได้บ้าง ใช้แม่สี่ตัดก่อนนะ สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่ สี่สิบหก ใช้แม่สองตัดอีกก็เหลือเป็นห้า ตัวอะไร ส่วนสอง สรุป k เท่ากับห้าส่วนสองนะลูก จำไว้ให้ด้วยนะครับ ได้เป็น y เท่ากับ kx เหมือนเดิม ทีนี้ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบ ก็แทนค่าหกสิบเข้าไป หกสิบ เท่ากับ k k เท่ากับห้าส่วนสองนะครับ x ตัวนี้ทำอะไรอยู่ครับ หารอยู่ย้ายข้างสมการไปคูณก็ได้เป็นหกสิบคูณสองครับลูกนะครับห้ากำลังคูณอยู่ย้ายข้างสมการไปหารนะครับห้าหนึ่งห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบเพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับเท่าไหร่ ไม่มีใครตอบเลย
ยี่สิบสี่ค่ะ
สิบสอง ยี่สิบสี่แหมพอถามค่อยตอบ อ่า เลยตอบคำถามเขาไปเลยครับว่าว่านะครับ y เท่ากับหกสิบนะครับ เมื่อ เมื่ออะไรครับ เมื่ออะไร x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่
สี่
แค่นั้นเอง ยากไหมไม่ยากเนาะอย่างนี้ไม่ยากโอเคมาดูข้อกำลังสองหน่อยนะครับ ข้อกำลังสองหน่อยอ่าเหมือนเดิมครับข้อนี้นะครับ ไม่ยากหรอกนะครับ อภิญญาบอกว่าข้อนี้แล้วกันนะครับครูโจน x นะครับ แปรผันตรงกับ b กำลังสองนะครับ เขียนสมการได้เป็น a เท่ากับ k คูณด้วย b กำลังสอง A เท่ากับเท่าไหร่ลูก เก้า นะครับ B เท่ากับเท่าไหร่มา สาม แต่สามมีกำลังอะไรด้วยสอง นะครับนักเรียนต้องเคลียร์ก่อนนะครับสามกำลังสองมีค่าเท่าเท่าไหร่ครับเก้า นะครับเท่ากับเก้านะครับก็คือสามคูณสามนั่นแหละเพราะฝั่งนี้เท่ากับเก้าอยู่ เก้ากำลังคูณอยู่ย้ายข้างสมการไปหารเก้าครับก็เลยเหลือค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับสรุป k ในข้อนี้เท่ากับหนึ่งนะ k เท่ากับหนึ่ง จากนั้นครับเราก็แทนในค่าในสมการเดิมครับก็คือได้เป็น a เท่ากับ k นะครับ b กำลังอะไรครับสอง a ของเราไม่ได้ให้มาแต่ให้ b มาครับ b มีค่าเท่ากับห้าส่วนสองครับ b เท่ากับห้าส่วนสองก็ได้เป็น a เท่ากับ k ก่อนลูก k เท่ากับหนึ่ง คูณกับห้าส่วนสอง นะครับทั้งหมดกำลังสอง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นแหละลูกเหมือนเดิม เวลากำลังสองของเศษส่วนก็คือบนก็กำลังล่างก็กำลังครับ ห้ากำลังสองก็เป็นยี่สิบห้า สองกำลังสองก็เป็นสี่ นะครับเลยได้คำตอบครับ ได้คำตอบว่า b เท่ากับห้าส่วนสอง เมื่อ ยี่สิบห้า ส่วนอะไรครับ ส่วนสี่ โอเคไหมลูก อภิญญาเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
โอเคนะอ่ะข้อสุดท้ายของวันนี้ครับแล้วก็เลิกเลย นะครับข้อนี้นะครับได้เป็น y นะครับแปรผันตรงกับ สาม x บวกสอง เขียนได้สมการได้เป็น y เท่ากับ k คูณกับ สาม x บวกสอง นะครับ แทนค่าครับ y เท่ากับสี่ก็เขียนสี่ไป นะครับเท่ากับ k คูณอยู่กับสามครับสามคูณกับใครครับสามคูณกับ x แต่ x มีค่าเท่ากับสอง นะครับคูณกับสอง นะครับแล้วค่อยบวกสอง สองคูณสามบวกสองไปเท่าไหร่ครับลูก สามคูณสองเป็นหกเนาะสามคูณสองเป็นหกหกเป็นแปดเนาะอ่าเป็นแปด
แปดค่ะ แปดค่ะ
แล้วก็เป็นสี่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสรุป k เท่ากับเท่าไหร่ครับแปดก็ย้ายเป็นสี่ส่วนแปด นะครับตัดให้หน่อยซิตัดให้หน่อย ได้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสองนะ อ่าได้หนึ่งส่วนสอง k เท่ากับหนึ่งส่วนสอง k แทนเหมือนเดิมครับผูข้อนี้ยากน่าดูเลยเนาะ y เท่ากับ k นะครับ สาม x บวกสองครับ เรารู้ค่าอะไรมาครับรู้ค่า x เหมือนเดิมครับ อยากหาค่า y ก็ได้เป็น y เท่ากับ k k เท่ากับเท่าไหร่นะหนึ่งส่วนสอง คูณกับสามคูณกับห้า บวกด้วยสอง นะครับ สามบวกห้าไอ้สามคูณห้าเป็นเท่าไหร่ลูก
สิบห้าค่ะ
สิบห้าบวกสองครับ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดนะครับก็ได้เป็น y เท่ากับ สิบเจ็ด ส่วนสองไปเลยครับ นักเรียนไปเขียนตอบให้ครูจุนหน่อยนะครับว่าได้ x เท่ากับห้าเมื่ออะไรก็ว่าไป โอเคไหมครับครูจุนก็ขอจบการสอน ใน อี พี ที่สามไว้เพียงเท่านี้ครับ นะครับ